สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับพยานที่ขึ้นศาลว่ามีลักษณะแบบใดนะครับทนายก็จะแยกพยานที่ขึ้นศาลนะครับมีอยู่2ประเภทประเภทหนึ่งก็คือพูดรู้เรื่องกับประเภทหนึ่งก็คือพูดไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คือเวลาเรามีการซักซ้อมพยานนะครับเราก็ควรที่จะมีการทำการบ้านมานิดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราขึ้นศาลเราก็ต้องตอบอย่างน้อยอะไรครับชื่อนามสกุลอายุที่อยู่อาชีพนะครับแล้วศาลก็จะถามเกี่ยวว่าในคดีนั้นเป็นอย่างไรเริ่มต้นเป็นยังไงนะครับแล้วมาฟ้องคดีนี้หรือว่าถูกฟ้องคดีนี้เป็นอย่างไรนะครับทุกท่านเนี่ยนะฮะจะไม่สามารถที่จะเอาเอกสารเข้ามาอ่านได้ถ้าเกิดว่าเอาเอกสารเข้ามาอ่านในห้องของศาลเวลาที่ เบิกความเป็นพยานในข้อพยานเนี่ยนะครับก็จะถือว่าผิดกฎระเบียบของศาลนะครับเพราะว่าพยานตามกฎหมายเนี่ยห้ามอ่านข้อความที่เขียนมานะครับเว้นแต่นะครับศาลจะอนุญาตนะครับทีนี้เวลาเราเบิกความเป็นพยานนะครับพยานของเราเนี่ยนะถ้าเราอ้างตัวเองเป็นพยานเราก็จะเป็นคนแรกคนที่สองเนี่ยก็จะเข้ามานะครับ โดยรออยู่นอกห้องนะฮะแสดงว่าคนแรกถ้าเรามีพยานสองปากพยานคนแรกจะต้องเข้าไปในห้องพิจารณาก่อนนะครับคนที่สองจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อพยานคนแรกนั้นพูดจบแล้วอันนี้คือสำคัญเลยนะครับพอพยานคนแรกสาบานตัวพูดจบเรียบร้อยนะครับทนายก็จะไปเรียกพยานคนที่สองเข้ามานะครับพอพยานคนที่สองเข้ามาก็จะเป็นคนที่สามต่อมาฉะนั้นกฎหมายเนี่ยห้ามนะครับว่าพยานคนที่จะเบิกความต่อไปนะห้ามเข้ามาในห้องเพื่อมาฟังคนแรกเพราะเดี๋ยวจะรู้ว่ามีการถามว่ายังไงนั่นเองอันนี้คือเรื่องง่ายๆเลยนะครับทนายก็จะพูด พยานประเภทที่2นะครับก็คือพยานที่ซ้อมแล้วมักจะไม่รู้เรื่องนะครับเวลาไปพูดกับศาลถามว่าไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องตอบโดยตรงเลยครับว่า1ก็คือเขาอาจจะไม่ได้อ่านข้อความที่มีการซ้อมกันมานะครับไม่ได้ซ้อมตักเตรียมคดีกับทนายนะครับแล้วทนายก็มีการชี้แจงว่าควรจะพูดอย่างนี้นะครับเขาจะถามอย่างนี้เราก็ควรจะเตรียมตัวมานะครับและถ้าเกิดการพูดแล้วเราพูดกับศาลเนี่ยเราต้องพูดดังๆช้าๆชัดๆคำถามไหนที่เราไม่เข้าใจไม่ต้องไปตอบนะครับคำถามไหนที่เราเข้าใจแล้วเราอยากอธิบายเราตอบนะฮะคำถามไหนรู้ก็ตอบว่ารู้คำถามไหนไม่รู้ก็ตอบว่าไม่รู้นะครับถามว่าทำไมนะครับก็คือถ้าเป็นทนายฝ่ายเราเองเนี่ยเวลาเราถามพยานของเราเองเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะถามในเรื่องที่เป็นประโยชน์ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น พยานแล้วฝ่ายตรงข้ามถามเราก็ส่วนมากก็คำถามนั้นก็ไม่ใช่คำถามที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอยู่แล้วนะครับก็จะมีการหลอกให้ตอบคำถามนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเราตอบคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับศาลก็อาจจะมีความสงสัยว่าเราพูดจริงหรือไม่จริงนะครับพูดจริงหรือไม่จริงก็จะมีผลต่อข้อแพ้ชนะของคดีได้ฉะนั้นนะฮะถ้าเราได้รับหมายศาลเราต้องมาขึ้นศาลเป็นพยานในคดีใดๆก็ตามทนายก็อยากจะฝากเรื่องตรงนี้ว่ามาพูดต่อหน้าศาลนะครับก็พูดช้าๆชัดๆนะครับ รู้ก็ตอบรู้ไม่รู้ก็ตอบไม่รู้นะครับแล้วก็ควรจะมีการซักซ้อมเอกสารนะครับอย่างเช่นคดีที่ดินนะครับเราก็ควรรู้ทิศของที่ดินเราควรรู้เลขที่ดินของเราหรือที่ดินพิพาทนะครับ หรือคดีเกี่ยวกับฟ้องหย่าแล้วก็ควรจะรู้อะไรสมรสเมื่อไหร่ปีไหนอย่างน้อยมีลูกกี่คนนะครับเคยเปลี่ยนชื่อมากี่ครั้งบ้านเลขที่เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องรู้ถ้าเราไม่รู้นะครับ ก็ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยได้เพราะทนายก็ไม่สามารถที่จะส่งซิกให้ท่านได้นะครับเวลาที่สืบพยานนะครับท่านก็ต้องจำด้วยข้อมูลของท่านเองนะครับซึ่งมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับแต่ว่าเราต้องซ้อมนั่นเองต้องทำการบ้านนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายวิทย์โทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์กันได้และปรึกษาฟรีเบื้องต้นปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาจะแตกต่างกันในรายละเอียดถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ